เอามาใกล้ๆละ นี่ครับปลาช่อนนาเผาครับ กินกับ <coughs> นี่ ตำบักหุ่งครับ ผมดูดู อะไรรถมันอ่ะ นี่พี่น้อง ทีเด็ดนะครับ ปลาร้า กระถิน นี่แกง เครื่องครับ ในกระถินจ้ะ <coughs> ตำบักหุ่ง แบบบ้านๆกินครับ ปลาช่อนนาเผาจ้ะ ปลาร้าปลาแดกปลาร้า เครื่องปรุงจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบนะครับ มะนาวพี่น้อง นี่ครับ สดๆครับ บักหุ่ง ด้วยครับ ได้ครับ เดี๋ยวปลาเผาทุกเรื่องมากินด้วยกันพร้อมกันจ้ะสวัสดีครับ อ่า